เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าขานท่านผู้ฟังครับเรื่องของการลงโทษเด็กด้วยการตีจะส่งผลให้เด็กมีความก้าวร้าวมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นการสร้างประสบการณ์เลวร้ายขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าขานนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบชุดสมุดโน้ตบรรจุกล่องเหล็กอย่างดีนะครับจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครโดยทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษครับสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมนะครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซ หากมีการผูกบัตรแล้วก็ใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet นะครับจะได้รับเครดิตเงินคืนสูงสุดสามร้อยบาทเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินมอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตของธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซนะครับเมื่อมีการผูกบัตรและใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet จะได้รับเครดิตเงินคืนสูงสุดสามร้อยบาทนะครับเริ่มตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้มอบสิทธิพิเศษลูกค้าบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซนะครับด้วยการผูกบัตรและใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet จะได้รับเครดิตเป็นเงินคืนสูงสุดจำนวนเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมาครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินครับเพิ่มรางวัลพิเศษสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีนะครับจำนวนยี่สิบรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทในการออกรางวัลจะออกสองครั้งนะครับครั้งละสิบรางวัลด้วยกันโดย การออกรางวัลครั้งต่อไปจะเป็นวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับรวมเป็นเงินรางวัลทั้งหมดยี่สิบล้านบาทซึ่งธนาคารจะเปิดรับฝากผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo เฉพาะบุคคลธรรมดาอายุสิบห้าปีขึ้นไปตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหรือจนกว่าวงเงินฝากจะเต็ม สองหมื่น ล้านบาทรับฝากหน่วยละยี่สิบบาทฝากขั้นต่ำสองร้อยบาทต่อครั้งและสูงสุดรายละไม่เกินสิบล้านบาทนะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับได้ดำเนินมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในช่วงเวลาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับรวมแล้วคิดเป็นมูลค่าเกือบ สี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการและชุมชนโดยรอบทั้งที่บริเวณท่าเรือกรุงเทพและบริเวณท่าเรือแหลมฉบังนะครับโดยการกำหนดมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ ได้แก่การปรับลดภาระ ตู้สินค้าเปล่าขาเข้าผ่านท่าเรือกรุงเทพในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อ ที อี ยู เป็นระยะเวลานาน สาม เดือนเริ่มมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ซึ่ง ท่าเรือแหลมฉบังยังมีการชดเชยค่ายกขนตู้สินค้าให้แก่เอกชนผู้ประกอบการ โดยจ่ายส่วนลดคืนในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อ ที อี ยู นะครับเป็นระยะเวลานาน สาม เดือนพร้อมกับปรับลดค่าเช่าให้กับผู้เช่าพื้นที่หลังท่า ท่าเรือแหลมฉบังนะครับปรับลดลงร้อยละยี่สิบตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับระยะเวลานาน สาม เดือนครับและจะมีการขยายระยะเวลาการชำระค่าเช่าหรือค่าตอบแทนโดยไม่คิดค่าปรับกรณีล่าช้าตลอดระยะเวลาการผ่อนผันไม่เกิน หนึ่ง เดือนของแต่ละรอบการชำระค่าเช่าหรือค่าตอบแทนตามสัญญาสำหรับผู้เช่าพื้นที่หลังท่าทุกกลุ่มนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับเตรียมพร้อมที่จะรองรับการใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะ เพื่อออกเหรียญโดยสารสำหรับการเดินทางในระบบรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงได้ทุกสถานีนะครับโดยประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการจะแบ่งเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถใช้ได้ทั้งสิทธิ์ค่าเดินทางของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงินห้าร้อยบาทต่อเดือนและการใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะซึ่งจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับส่วนกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่า G-Wallet สามารถติดต่อออกเหรียญโดยสารได้ที่ห้องออกบัตรโดยสารทุกสถานีนะครับเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการได้แล้วตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าขานครับเรื่องของการตีท่านผู้ฟังการตีเด็กเนี่ยจะส่งผลให้ เด็กมีความก้าวร้าวแล้วก็เป็นการสร้างประสบการณ์ที่เลวร้ายขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับโดยข้อเท็จจริงมันมีผลยังไงบ้างครับคุณหมอฮะถ้าจะต้องตีเอาเอาเอาณเวลานี้นะฮะไม่ไม่เอาเมื่อสิบ ยี่สิบปีที่แล้วนะคุณหมอ
<laughs>
เพราะผมโดนมาเยอะ
เอ๊ะ ครับก็คิดว่าคงเป็นเป็นอาจจะเป็นวัฒนธรรม เป็นทัศนคติของการเลี้ยงดูเด็กของ
ครับ
ของคนไทยเราเนาะในสมัยเดิม
ฮะในยุคก่อนในยุคก่อน
ครับใช่ใช่ถามว่ามีข้อดีไหมก็หลายคนก็พูดนะฮะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นะไม้เรียวสร้างคนเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
แต่ว่าเพลินด้วยวิธีการ เออเราเรียกว่าวิธีการควบคุม เอ่อวินัย ของเด็กอะเนาะ
ครับ
หรือว่าการ พยายามให้เกิดการเรียนรู้ นะ
อืม
เรียนรู้อะไรเรียนรู้ระเบียบวินัยเรียนรู้กิจวัตรการทำงานกิจวัตรประจำวันความรับผิดชอบของตัวเองในกิจวัตรประจำวันเรียนรู้สังคมการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นเช่นไม่รังแกผู้อื่นไม่ทำลายของไม่
ครับ
ทำเอ่อผิดกฎอะไรเงี้ยนะฮะเวลาเรียนให้ตั้งใจเรียนอะไรแบบเนี้ยเราเรียกว่าการสอนการควบคุมตนเอง
ครับ ครับ
หรือว่าสอนวินัยเชิงบวกหรือว่าสอน จริยธรรมสอน
อืม
ศีลธรรมพวกเนี้ยเออก็ก็คือการเรียนรู้หมวดหนึ่งของเด็ก
ฮะครับ
อ่าอันนี้คำถามก็คือว่าการเรียนรู้หมวดเนี้ย ต้องใช้ไม้เรียวไปทำกระทบกับเนื้อเยื่อเขาให้เกิดการฟกช้ำ หรือว่าเกิดบาดแผลถลอกหรือบาดแผลเลือดออก
ครับ
หรือเกิดการบวมหรือไม่เออนะคำถามว่าอย่างนี้ไหมแล้วอย่างอื่นแตกต่างกันตรงไหนอ่ะ
อืม อ่าฮะ
เช่น เด็กพูดภาษายังไม่ได้ต้องการให้พูดภาษาได้
โอ้
เออต้องใช้ไม้เรียวแบบเดียวกันไหมหรือว่าใช้วิธีการเล่นการสอนให้สนุกสนานนะสอนให้เขามีส่วนร่วมแล้วก็กระตุ้นการเรียนรู้ความคิดสร้างสรรค์แล้วนำไปสู่
อืม ครับ
การใช้ภาษาของเขา
อืม
นะเขาไม่เป็นคณิตศาสตร์เขาไม่เป็นวิทยาศาสตร์นะเราใช้การเล่นการสอนให้สนุกสนานนะการเอ่อสอนให้เขามีส่วนร่วมแล้วนำไปสู่ ความรู้เหล่านั้น
ครับ
มันต่างตรงไหนใช่ไหมฮะเพราะนั้นเอ่อความหมายก็มันอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่คนอาจจะเคยใช้แล้วได้ผลแต่ว่า
อืม
ผลเสีย มันอาจจะมีเช่นกันเพียงแต่เรามองข้ามไปแล้วก็ ด้วยวิธีการสอนให้เด็กเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นสอนเด็กเรียนรู้จริยธรรมการควบคุมตนเองนะระเบียบวินัยกับสอนวิชาการมันอาจจะไม่ต่างกันนะ
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยเขา เอ่อคำนึงถึง สิทธิอันหนึ่งของเด็กด้วยแล้วก็ ผลเสียเนื่องจากคนใช้เนี่ย คนส่วนหนึ่งคุมอารมณ์ตัวเองได้ใช้ในเชิง
อืม
ที่หวังผลใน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 ผลที่ดีแต่ บนวิธีการอันนี้มันเผอิญเป็นวิธีการที่ มักจะเกิดขึ้นกับการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ในเวลาเดียวกัน
อ๋อ ครับ
อ่าคือคนคนที่สอนเองก็
คือไม่มีเหตุผล
ไปด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราดเอ่อโกรธนะ
ฮะตี ครับ
ทั้งวาจาทั้งการแสดงออกแล้วก็อาจจะเลยเถิดไปในความรุนแรงดังนั้นจึงพูดว่าไม่มีผลดีนะเอ่อผลดีเทียบกับผลเสียเนี่ย
อ๋อ
ผลเสียมากกว่าแน่นอนแล้วก็
อืม
ยากต่อการควบคุมของผู้ที่ใช้วิธีนี้
ครับ
นะผลเสียต่อเด็กมีอะไรบ้างผลเสียต่อเด็กมีหนึ่งทางร่างกายแน่นอนนะฮะรอยฟกช้ำดำเขียวแล้วแต่ว่าผลเสียทางอารมณ์มีมากกว่านะทางจิตใจมีมากกว่าเขาเรียกว่าเกิดภาวะความเครียด
ครับ
นะถ้าเกิดครั้งเดียวตามด้วยการเอ่อสอนการบอกให้รู้อันนี้มันก็ผลมันก็น้อยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่ง
อืม
เด็กกลายเป็นความกลัวนะฮะอันนั้นมันก็ไม่เกิดผลดีเขาเรียก toxic stress หรือความเครียด
อืม
เป็นพิษเนี่ย
ครับ
เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะแล้วก็เออเออมันจะเกิดผลต่อต่อทั้งร่างกายเขาแล้วก็ตัวสมองเขาอย่าลืมว่าสมองส่วนที่แบบ เออเอาตัวรอดอ่ะเขาเรียกส่วนอารมณ์ความกลัวความอะไรเนี่ยนะฮะมันเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกส่วน
ครับ
limbic system เป็นสมองส่วนหนึ่งแต่สมองสมองส่วนความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะเป็นอีกส่วนนึงเขาเรียกส่วนหน้านะสมองส่วนหน้าเพราะฉะนั้นการไปกระตุ้นด้วยการตีการทำให้เด็กกลัวเนี่ยนะเด็กก็จะตอบสนองนะไม่นิ่งเฉยให้เราจัดการก็
อืม หนีอะฮะ
วิ่งหนีไม่วิ่งหนีก็ต่อสู้ก็ก้าวร้าวนั้นเออเขาก็จะ
อ๋อ
โดนอันนี้ซ้ำๆกันเวลาเขาเติบโตขึ้นไปเขาตอบสนองทุกสิ่งเร้า
ครับ
เข้ามาด้วยด้วยความ เออนิ่งการหนีหรือการต่อสู้มันก็ไม่ได้ใช้สมองส่วนสร้างสรรค์นะ
อืม
นะเราจะเห็นว่าเด็กในโรงเรียนที่เขาแบบกระตุ้นการคิดของเด็กแล้วก็เปิด การเล่นอิสระให้เด็กมีส่วนที่จะคิดอ่านมากมากขึ้นมีอิสระในการคิดมากขึ้นเนี่ยเด็กก็จะสนมากกว่าอันนี้เราก็จะเห็นเห็นอยู่แหละนะฮะเพราะนั้นเอ่อ
ครับ
การกระทำให้เด็กกลัวนะฮะให้เด็กหวังว่าจะให้เกิดการควบคุมตนเองของเด็กด้วยการทำให้เกิดการเจ็บ และเกิดความกลัวเนี่ย อันนี้มันจะไปปิดสมองส่วนความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ส่งผลระยะยาวด้วย
อืม ครับ
นะเด็กที่อยู่ในความเครียด ซ้ำแล้วซ้ำอีกเรียกความความเครียดเป็นพิษเนี่ย นอกจากพัฒนาการการเรียนรู้ล่าช้าเนี่ย เอ่อโตขึ้นไปก็พบความสัมพันธ์กับ การพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนในวัยรุ่นนะฮะ
อืมนะฮะอืม
พบ ทางเอ่อวัยกลางวัยกลางคนวัยผู้ใหญ่ที่แบบ มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานและก็ศักยภาพของทำงานการสร้างครอบครัว
ครับ อืม
แล้วก็ส่งผลต่อโรคไม่ติดต่อนะกลุ่มโรคเส้นเลือดหัวใจทั้งหลายเนี่ยใน
อืมครับ
วัยกลางคนต่อไปด้วย
โอ้มีผลยาวอย่างนั้นเลยนะครับคุณหมอ
เอออันนี้ก็ตรงไปตรงมานะเวลาที่เรา ตื่นเต้นตกใจกลัว เราก็รู้ตัวเราดีว่าเราก็หัวใจเต้นเร็วเหงื่อออก
อ๋อ
เขาเรียกระบบประสาทอัตโนมัติ
ครับ
แล้วถ้าเด็กพวกนี้ถูกกระตุ้นอย่างนี้ตลอดเวลาจนกระทั่งมันสมองเขา
อืม
จำเป็นความทรงจำระยะยาวไปแล้ว
ครับ
นะมีสิ่งเร้าอะไรมานิดหน่อยเขาก็จะตอบสนองแบบเนี้ยหัวใจเต้นเร็วเหงื่อออกความดันขึ้นอยู่ตลอดเวลาทุกสิ่งเร้านะมันก็จะเป็นการถูกกระตุ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ
อืม
พอโตไปมันเป็นความทรงจำระยะยาวมันบังคับตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
ก็ส่งผล
อ๋อ
นะการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติมีผลต่อเส้นเลือดหัวใจต่ออะไรในระยะยาวเป็นสิบสิบปีอ่ะ
ฮะฮะ
พวกเนี้ย ในต่างประเทศเออเขาศึกษาเรื่องนี้เยอะฮะแล้วก็มีการเฝ้าระวัง นะเออเขาเรียกว่าเป็นการเฝ้าระวังภาวะความเครียดเป็นพิษเนี่ย
ครับ
นะมีกลุ่มเด็กๆที่ได้รับเขาเรียกประสบการณ์ชีวิต ไม่พึงประสงค์เนี่ยในในในระยะยาว
อืมครับนะคุณหมออยากจะจริงๆก็อยากจะย้อนยุคสักนิดหนึ่งนะครับเพราะสมัยก่อนเอ่อตอนที่ผมเรียนอยู่มต้นเนี่ยที่ปทุมคงคาเนี่ย เวลาเราเตะฟุตบอลตอนกลางวันแล้วไปโดนกระจกแตกเรารู้เลยนะว่ายังไงเดี๋ยวโดนแน่ๆมันก็มันก็ไม่ได้เกิดอาการเครียดนะคุณหมออันนั้นเขาเรียกว่าอะไรสภาพการยอมรับความผิดหรือมาหรือยังไง
เอ่อเวลาเราไปทำของเสียหายใช่ไหม
เตะบอลโดนกระจกโรงเรียนแตกครับโดนตีแน่นอนเจ็ดทีระหว่างตีอาจารย์เขาก็จะค่อยๆนวดไปก่อนแล้วก็จะสอนนะฮะไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายเบาๆก่อนสอนแล้วจนเราเพลินแล้วก็ฟับเข้าไปทีหนึ่งอ่าโอเคผ่านไปหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยอาจารย์ก็จะสอนให้ให้ให้ข้อคิดให้ไอเดียอะไรทำนองนี้ไม่ได้ตีแบบ
ครับ
ใช้อารมณ์หรือว่าอาฆาตแค้นหรืออะไรทำนองเนี้ยคุณหมอครับ
ใช่ ครับ ครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือว่าวิธีการเนี่ยมัน คนใช้ ด้วยวิธีการเดียวกันเนี่ยโอกาสที่คนใช้แล้วใช้บนเส้นทางที่เป็นบวกเนี่ย เอ่อแล้วก็ดูจิตใจเด็ก ที่ ได้รับผลไปในเวลาเดียวกันด้วยเนี่ยว่าเด็กได้รับผลบวกหรือเด็กได้รับผลลบกันแน่เนี่ย
ครับ อืม
มันก็อาจจะมีนะ
ใช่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 อันนี้ใช่
เออแต่ ลองคิดดูนะว่าถ้าเราคิดว่าเอ้ยอย่างนี้ก็ถูกต้องนะแล้ว คน อาจารย์สิบคนถือไม้เรียวสิบอันฟาดตรงก้นเด็ก
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน อืม
มันก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าไม่เหมือนกันฮะ นะเราก็ขึ้นกับ back background อาจารย์ด้วยฮะ
อ๋อ
พื้นหลังของอาจารย์ด้วย
ครับ
นะว่าอาจารย์นั้นเอ่อมีพื้นหลังมาอย่างไรด้วย
อืมแต่นี่คือเป็นตัวอย่างสมัย
อาจารย์ที่มีพื้นหลังที่ใช่มีประสบการณ์ไม่พึงประสงค์มาเช่นเดียวกันในวัยเด็กเนี่ย
อ่า กับ
ก็มีโอกาสที่เขาจะแสดงอาการการทำโทษเด็กที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้โดยไม่รู้สึกตัวเหมือนกันนะ
อ๋อ เหรอฮะอ๋อ
เนื่องจากมันปลูกฝังเป็นความทรงจำระยะยาวของเขาเช่นเดียวกัน
ครับแต่เราก็จำชื่ออาจารย์ได้แม่นเลยนะฮะ
นะ
<laughs> จนบัดนี้
ก็ผมคิดว่าทั้งสองฝั่งนะครับ
ทั้งสองฝั่ง
เด็กที่แบบ ถูกผลกระทบมากนะถูกตี
ครับ
เอ่อชนิดที่มีผลต่อจิตใจเขาเขาก็จำชื่ออาจารย์เขาได้แม่นยำเช่น
อืม อ่าใช่คือ
แต่ว่าคนหนึ่ง ถ้าหากได้รับการเอ่อ เอ่อฝึกมาใน เอ่อในได้รับการตอบสนองมาในเอ่อในทางที่ดีกว่า
ครับ
นะก็อาจจะเป็นประสบการณ์เชิงบวก
อ่าครับ
แต่ว่าอีกหลายคนส่วนใหญ่จะกลายเป็นประสบการณ์เชิงลบซึ่งเขาก็จะไปกระทำใช่เขาจะไปกระทำกับลูกศิษย์เขาในอนาคตต่อไป
ถึงลบไปอืม อ๋อแต่อันนี้ต้องต้องเข้าใจด้วยไหมฮะอาจารย์ว่าสภาพแวดล้อมในสมัยก่อนยุคผมเด็กๆกับยุคนี้มันแตกต่างกันเยอะนะครับคุณหมอฮะ
ซึ่งก็เป็น ไม่แตกต่างฮะเด็กก็มีเนื้อแบบเดียวกัน
อ๋อมีได้
มี
หมายหมายถึงว่าโดยทั่วไป
มีจิตใจแบบเดียวกัน
อ่าแล้วแล้วมันก็เริ่มเขาเรียกอะไรสังคมมาเริ่มที่จะมีการตั้งแนวคิดว่าทำไมต้องตีใช่ไหมฮะเกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งบัดนี้เราก็ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วการตีเด็กอะไรพวกนี้
คือจริงๆมันเป็น เอ่อมัน เป็นเรื่องที่อยู่ที่ว่าสังคมนี้ ยอมพูดกันมามากแค่ไหน
ครับ
ในปัจจุบันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใช่ไหมแต่ว่า
อืม
มันถูกพูดออกมานะถูกถ่ายทอดออกมาถูก นำมาเสนอต่อสังคมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
นะในอดีตก็มีคนไม่ทำนะฮะมีคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
อือฮึ
นะมีคนที่กระทำนะฮะแต่ว่าไม่ถูกพูด ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันทำแล้ว เออก็ไม่มีการนำเสนอกันแล้วก็มองข้ามกันเป็นส่วนใหญ่นั้นจริงๆแล้วอุบัติการณ์ก็อาจจะมีทั้งยุค
ครับ
สมัยนี้กับยุคสมัยก่อนนั่นแหละ
อืม
นี่มามองอีกมุมหนึ่งนะอ่าแบบเดียวกันบางทีเด็กก็อาจจะถามขึ้นมาได้บ้างนะครับว่าเอ๊ะเขาทำไม่ถูกเนี่ยเขาถูกตีนะแล้วถ้าคุณพ่ออยู่ในที่ทำงาน เอ่อคุณพ่อทำไม่ถูกหัวหน้างานของคุณพ่อตีคุณพ่อไหมสมัยก่อนก็คงมีนะคนใช้อย่างเงี้ย
อ่าอาจจะมีคนถาม
คนรับใช้ที่บ้านนะเจ้านายนะเออเราก็เคยเห็นรับเคสนะคนรับใช้
อืม
โตแล้วด้วยนะเป็นผู้ใหญ่นะแต่ว่า
ครับ
เออถูกจับแล้วก็ เออกระโดดถีบอะไรเงี้ยนะ ถามว่าในที่ทำงานทำแบบนี้ได้ไหมใช่ไหมถ้าเราทำงานไม่ดีแล้วหัวหน้างานเรา เอ่อให้เรายืนกอดอกแล้วตีก้นสามทีเอาไม้มากวดเงี้ยนี่ถ้าบอกว่าผู้ใหญ่ตีไม่ได้ก็ถามว่าทำไมเด็กตีได้
อืม
ใช่ไหมอ่ามันต่าง
ทำไมตีเด็กได้อืม
เออมันต่างตรงไหนโอ้ตีเด็กแล้วเด็กเป็นคนดีอ้าวแล้วผู้ใหญ่ <laughs> ตีไหมใช่ไหม
จะมีคำถามมีคำถามอืม
มีคำถามมาใช่ไหมนั้นทุกอย่างก็ไม่คงไม่ใช่เป็นสิ่งที่
ครับ
แต่ในที่สุดเราก็มีคนเราก็จับคนเข้าไปในเรือนจำถูกไหม
ครับ
แล้วก็มีการลงโทษมี เอ่อการใช้ เอ่อประหารชีวิตมี
ครับ
ใช้สารเคมีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะนั้นการ ก็ก็เป็นประเด็นเหมือนกันบางประเทศบางบางประเทศก็เป็นประเด็นเกิดขึ้น
อืม
นะแต่ในที่สุดการสอนเพื่อหวังให้เป็น เอ่อ ให้หวังผลเชิงบวกอ่ะจึงไม่น่าที่จะใช้วิธีการที่ ที่มีความรุนแรงแล้วก็มีความเข้าใจมีทัศนคติที่ว่าความรุนแรงนั้นจะนำไปสู่พฤติกรรมเชิงบวกที่ดีได้
ครับ ครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราไปเจอหรือว่าไปเห็นภาพที่พ่อแม่ชอบตีเด็กเนี่ยนะฮะโดยที่ไม่มีจริงๆไม่มีเหตุผลยังไงมันก็ไม่ควรตีอะนะคุณหมอแต่ว่าเขาจะด้วยอารมณ์ด้วยอะไรกันแล้วแต่คุณหมอมีข้อคิดไหมว่าเราควรจะบอกกล่าวเขายังไงดีเพื่อให้เขาเข้าใจเรื่องแบบนี้ฮะคุณหมอฮะ
อืม ก็อาจต้องแยกประเด็นว่าเอ๊ะเราไปยุ่งกับเขาเขาจะโกรธเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่ถึงต้องถามหมอนี่ไง
ถ้ามองในภาพรวมของสังคมนะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องฮะ
อืม
ในเอ่อทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนได้ต่อเมื่อบรรทัดฐานสังคมเปลี่ยน ทั้งสังคมนะถ้าเปลี่ยนเป็นบางคนบางคนไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้จะเป็นภาพที่ยากนั้นมีหลายเรื่องที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้น
ครับ อืม
เอ่อผมไม่ไม่รู้จะตอบอย่างไรว่าเราควรไปบอกเขาไหมนะแต่ว่าในภาพรวมของสังคมเนี่ย
อืม
เราควรบอก นะฮะ
อืมครับ
ถ้าทั้งสังคมมีบรรทัดฐานเดียวกันมันไม่ยากที่จะบอก แต่ถ้าต่างกันมันก็ยากอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นการสร้างภาพรวมว่าทั้งสังคมเราไม่ยอมรับ
อืม อืม
กฎหมายไม่ยอมรับเอ่อรัฐบาลไม่ยอมรับนะฮะเอ่อบรรทัดฐานเราไม่ยอมรับเออไม่ต้องมาพูดแล้วรักวัวให้รักลูกให้ตี
ครับ อืม
นะไม้เรียวสร้างคนเป็นรัฐมนตรีไม่ต้องพูดแล้วไม่ยอมรับอย่างเงี้ยนะหลังจากนั้นเราค่อยมาว่ากันค่อยๆเปลี่ยนกันไปถ้าเจอใครก็ตัดก็ช่วยกันเตือนนะอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่
อืม ครับ
ที่ถูกต้องกว่า กฎหมายก็มีแล้วนะครับในพรบคุ้มครองเด็กนะฮะเขาก็มีกำหนดสิ่งเหล่านี้อยู่เพียงแต่บรรทัดฐานนะ
ครับ
นะจะปรับไอ้สีเทาเนี่ยให้เป็นสีขาวแบบสีดำให้ชัดเจน
อืม
ให้มากขึ้นอย่างไรนะ ผมเดินทางไปที่ประเทศสวีเดน เพื่อศึกษา เอ่อในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะไปร่วมงานด้วยแล้วก็เวลาลงเครื่องบินเขาก็ส่งเลขานุการของสำนักงานมารับที่สนามบินผมไปพร้อมลูกสองคน
ครับ
นะฮะ เอ่อเขาหลังจากทักทายเราประโยคแรกที่เขาบอกว่าที่เขาแนะนำเราคือว่าประเทศนี้เขาไม่ตีเด็กกัน
เขาบอกเลยฮะ
อาจจะเห็นเราเป็นคนไทยนะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาไม่ตีเด็กเขาบอกการศึกษานี่ไม่เขาไม่เขาไม่พูดกันแล้ว
อืม
ว่าตีแล้วได้ดีหรือเปล่าเขาบอกเลิกพูดกันมานานแล้ว
ครับ
นะสรุปมีข้อสรุปชัดเจนแล้วถ้าคุณขึ้นรถเมล์แล้วคุณตีลูกบนรถเมล์ป้ายนี้นะป้ายหน้าเนี่ยเขามายืนรอแล้ว
อืม
นะเนื่องจากคนในรถในเห็นปุ๊บเขาก็โทรเรียก Child Protective Service หรือเจ้าที่คุ้มครองเด็ก
อ๋อ
มายืนรอแล้วเออคุณโดนจับป้ายหน้าแหละไม่รอดป้ายหน้า
ครับ
ก็อยู่ที่บรรทัดฐานสังคม
อ่าครับอ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเพราะฉะนั้นบรรทัดฐานในบ้านเราเนี่ยจะปรับจะเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามกันนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าขานท่านผู้ฟังครับ ผมไป เฉลยคำถามวันนี้นะครับวันนี้เราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินครับได้มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซนะครับด้วยการผูกบัตรแล้วก็ใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet จะได้รับเครดิตเงินคืนสูงสุดจำนวนเท่าไหร่นะครับคำตอบคือสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ